แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้า กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว Special ตอนกว่าจะได้มีแฟนเดย์ในช่วงนี้ผมมีความพิเศษของอีกหนึ่งตัวละครสำคัญของหนังเรื่องนี้ นั่นก็คือนางเอกผู้ซึ่งมีอานุภาพความน่ารักรุนแรงมากครับ เพราะเธอคือมิวนิษฐาจิระยั่งยืนนั่นเอง
สวัสดีค่ะ มิวนิษฐาค่ะ รับบทเป็นนุ้ยภัสราภาวัฒนตระกูลค่ะ ในเรื่องแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว
Action.
เฮ้ยพี่ โทษทีนะพี่ ต้องรบกวนพี่อีกแล้วอะเนี่ยสาบินไปตั้งหลายทีแล้วค่ะ ไม่ยอมออกสักทีเลยอะ character ของนุ้ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงใจ คือคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นนะคะห้าวเราก็จะหลุดหลุดหน่อย ไม่ได้เป็นตัวละครที่แบบอยู่ในกรอบเป็นนางเอกแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอตอนติดต่อมาก็คือรู้ว่าเป็นของพี่โต้งกำกับอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกแบบโหดีใจมาก แล้วก็ไม่ว่าจะเคลียร์คิวยังไงก็ต้องเล่นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากเล่นแล้วอะ
แม้ว่านี่จะเป็นการแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกของมิว แต่ทุกคนกลับมองว่ามิวทำได้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเข้าฉากจริง ๆ เลยด้วยซ้ำ
ผมเองเนี่ยชอบคนที่หน้าเศร้าๆ หน้าที่รู้สึกว่าเฮ้ยดูแล้ว emotional แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ ซึ่งผมรู้สึกว่ามิวมีแบบนี้
เขาตาเศร้า ในขณะที่ยิ้มอยู่เราก็ยังรู้สึกว่าตาเขามัน emotional จังเลยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ว่าเขาจะมีความสุขหรือเขาเศร้าหรือเขาหัวเราะ มันดูมีสองอารมณ์ปนๆกันอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วมันตรงกับหนังเรื่องนี้
เฮ้ยเนี่ยโต๊ะนี้เลย มันขึ้น error ตลอดเลยอะค่ะ แล้ววันนี้นะแบบซวยมาก เป็นอะไรก็ไม่รู้เพิ่งมาทำงานวันแรกที่จอดรถก็ไม่มี วนขึ้นชั้น9ไม่มีก็ยังต้องลงไปข้างล่างอีกอะ
ยิ่งตอนได้ดูเทป cast นี่รู้สึกเซอร์ไพรส์เลยนะว่าเฮ้ยทำไม น้องคนนี้ดูเข้าใจตัวละครตัวนี้ดูเป็นตัวละครตัวนี้ได้แบบอย่างรวดเร็วมาก
กลายเป็นว่ามีเสน่ห์มากครับ พอเราเจอแบบนี้เรารู้สึกว่าโหหวานเราเลยล่ะ <laughs> เพราะว่าเราจะได้ดึงด้านที่ไม่เคยเห็นในละครเนี่ยออกมาในหนังได้อย่างดี
แค่นี้ฉันตื่นมาความจำเสื่อมก็แย่พออยู่แล้ว แล้วยังจะต้องมาเจอคนอย่างคุณเป็นแฟนอีกอะ
คนอย่างผมนี่มันยังไงล่ะครับ
อย่างนี้ไง
ผมเชื่อว่าคนที่ดูหนังเรื่องนี้จะเซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยมิวทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
แต่ก็ดูเหมือนมิวจะมีเรื่องที่ยังติดใจอยู่ นั่นคือตัวตนของเต๋อที่ดูไม่เหมือนกับสิ่งที่เธอคิดภาพเอาไว้
เราได้เจอกันครั้งแรกเรารู้สึกทำไมพี่เต๋อแบบดูเงียบจังเลยไม่เห็นตลกเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นคนแบบว่าจริงจังแบบเหมือนตั้งใจมั้งคะเขาก็เลยแบบไม่เล่นมุกตลกไม่อะไรอย่างเงี้ย
คือตอนแรกที่มาเจอกันอ่ะผมจะบอกเต๋อว่าอย่าสนิทนะ คือผมรู้สึกว่าเราอยากให้ตัวละครตัวนี้มีช่องว่างบางอย่าง เพราะว่าสองคนนี้ในเรื่องมันจะต้องไม่ได้เป็นแฟนกันอยู่แล้วตอนแรกใช่ไหมฮะ ก็คือเป็นคนที่เต๋อได้แต่แอบชอบผู้หญิงคนนี้เพียงแต่ว่าได้แต่แอบชอบอยู่ห่างๆอะไรเงี้ย ซึ่งผมกลัวว่าถ้าสนิทเกินไปมันจะไว้ใจกันเกินไป แล้วก็กลายเป็นว่าเล่นแล้วแบบไม่มีความประหม่าอะไร ผมอยากให้ความประหม่ามันเป็นความจริงนิดหน่อยอะไรเงี้ย
และนอกจากที่มิวต้องบริหารความสัมพันธ์กับเต๋อในระหว่างถ่ายทำแล้ว มิวยังต้องมาปรับวิธีการแสดงให้เข้ากับหนังเรื่องนี้อีกด้วย
ข้อดีคือมิวมีความเป็นธรรมชาติ แล้วเราอยากให้คนได้เห็นตรงเนี้ยของมิว แต่เราต้องการเพิ่มความตลก
สิ่งที่ต้องทำกลายเป็นว่าต้องดึงให้เขามีชีวิตชีวาขึ้นมามากขึ้นมากกว่า เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันจะเป็นตัวละครที่ไม่ได้เหมือนที่เขาเคยเล่นมา
และฉากที่จะทำให้คุณผู้ชมได้ฟินเวอร์ไปกับการแสดงของมิวก็คือ ฉากที่นุ้ยนางเอกของเรื่อง ตัดสินใจให้เด่นชัย ผู้ชายที่เธอคิดว่าเป็นแฟน ลองจีบเธอดูอีกครั้ง
เอางี้ ฉันให้โอกาสคุณจีบฉันใหม่ก็ได้ มา เดี๋ยวฉันจะเลือกของอยู่ตรงนี้ แล้วคุณก็เข้ามาจีบฉัน
โอ้ย ผมจีบไม่เป็นนะครับ จีบไม่ติดหรอกครับ
ก็คืออันนั้นน่ายากเหมือนกันนะสำหรับมิวอะเพราะมันเหมือนจะมีความ comedy นิดๆแล้วมิวอะเป็นคนที่แบบจังหวะ comedy มิวไม่ค่อยเป็น <laughs> นานอะใช้เวลานานเหมือนกันนะทั้งที่แบบ comedy เป็นอะไรที่ง่ายสำหรับพี่เต๋อแต่สำหรับมิวแบบยากมันแบบเหมือนแบบจังหวะมันไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าตัวละครนี้มันจะต้องเป็นคนที่พยายามที่ให้คนรักมันน่ะซึ่งมิวมันไม่ได้เป็นคนแบบนั้นมันบอกรักก็ได้ไม่รักก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยมันเป็นเด็กแบบน้ำไหลอะไปเรื่อยมันไม่คิดอะไรมากมันไม่ได้อะไรแต่ตัวละครมันจะต้องมีพลังชีวิตที่เวลาอยู่กับผู้ชายก็จะแบบสนุก น่ารัก
ลอยหน้าลอยตาเวอร์คิดดีแล้วเหรออะไรเงี้ย
คิดดีแล้วเหรอ
เออถูกแล้วเวอร์น่ะพร้อม action
แล้วเราก็เราทำอยู่หลาย take มากแล้วก็ยังไม่รอดอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าเอางี้ มิวลองเล่นเป็นคนแรดๆดูสิพูดใช้คำนี้เลยนะฮะมันแรดๆหรือไม่ก็ลองคิดว่าเราเป็นกระเทยสิ
เอางี้ ฉันให้โอกาสคุณจีบฉันใหม่ก็ได้
สร้างบุคลิกใหม่ที่แบบว่าเยอะกว่าปกติมา และด้วยความที่มิวเป็นคนเล่นน้อยฮะเล่นธรรมชาติมากๆพอให้เล่นแบบไหนลองแรดๆเวอร์ๆเลยอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าลงมาพอดีมาก
โทษนะครับ
สมมุติในสเกล1ถึง10อ่ะพอดีคือ5ของเดิมของมิวคือ 0.5 พอเราบอกว่าให้สดใสมันก็ขึ้นมา3แต่พอบอกกระเทยคือเวอร์เวอร์ในหัวมิวอ่ะมันแตะพอดีของตัวละคร พอมิวเล่นเป็นกระเทยกลายเป็นว่าน่ารักกลายเป็นว่าตลกขึ้น
ผมแค่อยากจะบอกว่า ผม อยากจะทำความรู้จักกับคุณนุ้ยครับ
อุ้ย จะจีบฉันเหรอ อย่างเธอเนี่ยนะ คิดดีแล้วเหรอจ๊ะ
เสน่ห์ล้นจอขนาดนี้เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับความทุ่มเทของมิวเลยจริงๆและจากการทุ่มเทอย่างเต็มร้อยนี่เองที่ทำให้มิวล้มป่วยขึ้นมาจนได้
คือเมืองไทยมันร้อนใช่ไหมครับพอไปที่นู่นมันหนาวมากมันแบบอุณหภูมิแบบจะลบอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เป็นเหตุที่ทำให้เราไม่สบายวันแรกเลยที่ไปถึงจริงๆแล้วเราเล่นง่ายมากเพราะเราแบบนอนสลบอยู่ เรานอนไปแป๊บเดียวดันแบบมีพายุหิมะจริงๆแล้วพอถ่ายหลายๆรอบใช่ไหมคะเหมือนมันหิมะมันก็ละลายมันก็คงเปียกเปียกหัวเปียกตัวอะไรอย่างเงี้ยดูสภาพผมซะก่อน นี่แข็ง
คืออย่างที่ผมบอกมิวเป็นคนไม่คิดอะไรเลยครับคือเขาไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ
มันจะถ่ายอีกรอบปล่อยมันไปเนาะมันของมัน
รู้สึกแบบเหมือนในหนัง
ของมันสด
วุ่นวายวุ่นวายอะไรเงี้ย
หลังจากนั้นมิวก็ป่วยเลยป่วยแบบว่าเสียงพังไปเลยฮะจะมีซีนที่หลังจากนั้นต้องถ่ายที่ฮาโกดาเตะ
คือมันเป็นซีนที่สนุกอะค่ะซีนนั้นเป็นซีนแบบเหมือนเรากินไอติมกันแล้วเราก็เล่นแบบปาหิมะทายคำถามกันอะไรอย่างเงี้ย
รถ คันแรกในชีวิตของฉันยี่ห้ออะไร
คือเสียงมิวเขาจะแบบแหบอะครับเพราะว่าเหมือนแบบพอเขาป่วยแล้วเจ็บคอด้วยแล้วก็แบบเหมือนคออักเสบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอบผิดโดนนะ
แจ๊สสีเหลืองครับ
เอ็ด BM X <laughs> เอาใหม่
มันจะมีแบบ เฮ้ยดาคุณแบบมันจะหายด้วยแล้วก็แบบ ขึ้นมาแหบด้วยอะ
ไปที่หลอกขนาดนี้เลยเหรอ แต่งตัวซูเวอร์อะ
เลยครับเสียงไม่ได้นะครับพี่โต้ง
สำหรับมิวมันแบบยากเหมือนกันนะคะเพราะว่าเวลาเราจะแบบพูดหรือจะหัวเราะหรือจะอะไรเงี้ยมันเหมือนมันต้องใช้ พลังงานในการพูดเยอะกว่าปกติอะค่ะ
ตอนเด็กๆฉันก็ชอบทำแบบนี้แหละ กลัวเพื่อนแย่งกิน
เอ้ยเสียงมันหายแล้วแต่จริงๆแหบเช่นบอกว่า ยกตัวอย่าง อ่ะถ้างั้นฉันถ่ายคุณเรื่องดีกว่าอย่างเงี้ย <laughs> แล้วมันยากมากกับสมาธิเราอะบางที <laughs> แต่ก็โอเคครับ <laughs> ก็ผ่านมาได้สนุกดี
โถทำไมนางเอกของเราช่างน่าสงสารขนาดนี้ล่ะครับเนี่ยฟังเรื่องน่าล้อเอ้ยน่ารักของนางเอกเราไปแล้วช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปดูซิว่าเมื่อมิวและเต๋อต้องมาเข้าคู่กันแบบเป็นจริงเป็นจังแล้วจะแสดงได้ดีขนาดไหนแต่ช่วงนี้ไปพักเข้าห้องน้ำกันก่อนแล้วกลับมาพบกันหลังเบรกนะครับบอกได้เลยห้ามพลาด
เต๋อเนี่ยมันเป็นคนที่น้ำตาจระเข้มากคือร้องไห้ยากไม่มีน้ำตา
จริงๆผมกลัวมาตลอดเลยครับมันเป็นสิ่งที่ผมพยายามเพิ่ม skill ตรงนี้
แบบว่ามันหน่อยอะไรเงี้ย
เรื่องไม่ลับที่อยากให้แฟนรู้ ในเรื่องแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวมีฉากที่นักแสดงทุกคนจะต้องเล่นสกีกันท่ามกลางบรรยากาศสวยๆของสกีรีสอร์ทแต่นางเอกของเรื่องอย่างมิวนิษฐากลับไม่เคยเล่นสกีมาก่อนเลยทำให้ผู้กำกับอย่างโต้งต้องส่งเธอไปฝึกพร้อมกับผู้ชำนาญด้านการเล่นสกีอย่างเต๋อฉันทวิชช์
โอ้ยสบายง่าย ง่ายอย่างกระปอกกล้วย
แม่คุยไว้สักขนาดนี้ต้องไปชมฝีมือกันหน่อยละ นี่เล่นสกีเป็นจริงๆใช่ไหมครับเนี่ยเต๋อ
โอ้ย
มาดูฝั่งนางเอกที่ไม่เคยเล่นสกีของเรากันบ้างดีกว่าครับ
โอ้ เก่งมาก
แต่มิวเก่งจริงต้องยอมรับเลย ตอนครั้งแรกที่ผมเล่นนี่ ตอนรู้สึกไปเล่นแถวสต็อกโฮล์ม ฝรั่งก็ปรบมือ แล้วก็บอกว่ามึงออกไปได้ละ <laughs> ลมคว่ำเลยเท
อย่างนี้ต้องไปดูกันในหนังแล้วล่ะครับว่าใครจะโชว์ลีลาการเล่นสกีได้ดีกว่ากัน1 กันยายนนี้ได้รู้แน่นอนครับ